บรรยากาศยามเช้าทุกคน ไปปั๊ม ไปปั๊มเติมน้ำมัน บรรยากาศยามเช้า อันนี้ซอย รามอินทราหกสิบเจ็ดนะครับทุกคน รามอินทราหกสิบเจ็ด ดิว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  นี่หน้าปากซอย อันนี้หน้าปากซอยรามอินทราหกสิบเจ็ด เราจะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้น ไปซื้อน้ำมันมาเติมรถ เออ เราจะไปเติมน้ำมัน ถนนรามอินทราทุกคน บรรยากาศถนนรามอินทรา ดิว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  ปั่นจักรยาน ไปเติมน้ำมัน อ๋อ เปลี่ยนเป็นบางจากแล้วเหรอ เอสโซเปลี่ยนเป็นบางจากแล้ว เปลี่ยนยี่ห้อแล้ว สถานีรถไฟ รามอินทรากมหก ไม่ได้สังเกต เปลี่ยนยี่ห้อแล้วทุกคน พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บรรยากาศยามเช้า เก้าหนึ่ง เราพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน มาปั๊มเติมน้ำมัน